ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะไม่ได้มาขายของครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนการ วัดกระแสนะครับ เรื่องการกินแบตนะครับ พอดีว่าผมเพิ่งได้ไฟตัวใหม่มานะครับ ผมจะเอามาใส่รถนะครับ แล้วผมกลัวว่า มันจะกินแบตมากนะครับ กลัวว่าไฟในรถนะครับ แบตในรถจะไม่พอนะครับ ก็เลยจะมาวัดเปรียบเทียบนะครับ กับไฟเสริมที่ติดตั้งไว้กับรถนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าการกินกระแสนะครับ จะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ ตัวที่ได้มาตัวใหม่นะครับโคตรสว่างเลยนะครับ ต่างกันแบบหลายเท่าอย่างเห็นได้ชัดเจน แล้วก็เดี๋ยวจะมาดู การวัดกันเลย อันนี้ผมจะปรับมิเตอร์ไปที่ตัวนี้นะ แล้วปรับ มาที่ 10 แอมป์ เราจะวัด ให้กระแสนะวิ่งผ่านมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลอดไฟหลอดเล็ก 2 อันนี้จะกินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้จะกินกระแสอยู่ที่ 2.7 2.8 นะ ตีไป 2.7 โอเค เดี๋ยวเรามาดูหลอดใหญ่กันครับ ตัวนี้สว่างมาก บอกเลยว่าสว่างแบบ ผมยังไม่อยากเชื่อสายตานะครับ เดี๋ยวมาดูกัน 2.10 นะครับ คือกินกว่ากันนิดเดียวนะครับ แต่ความสว่างนี้ แต่ไฟนี้มันจะมีหลายโหมดนะ สีเหลือง ก็ 2.12 ก็จะกินกว่าไฟสีขาวนิดนึง แล้วจะมีอีกโหมดหนึ่ง 2.11 อันนี้ก็ 1.96 มันค่อนข้างจะมีหลายโหมด ก็คือ กินกว่ากันนิดเดียวครับ กระแส ตอนแรกนึกว่าแต่มันจะกินกว่ากันแบบหลายเท่าเลย แต่จริงๆก็ไม่นะครับ ก็แต่ความสว่างนี้ต่างกันลิบลับเลย ประมาณนี้ครับผม